ไหนลองพูดชื่อมาที่ใครเป็นพวกเบน
ก็มีฝีมือกับญาติพี่น้องอะไรไม่ใช่
ญาติไหน
เพื่อนเพื่อนทั้งหลายคุณเรื่องคุณมุ้ย
คนอะไร
แถวคุณอะไรต่างๆ
แล้วเรียกเข้ามาเหรอไม่คบเขาเหรอ
ทำไมเราต้องมาทะเลาะกันด้วยล่ะ
ก็เพราะที่พูดไม่รู้เรื่องอะสิถึงต้องทะเลาะ
แล้วทำไมตัวเองไม่อยากคืนดีด้วย
ตัวเอง ทำไมตัวเองไม่อยากคืนดีด้วยแล้วตัวพี่ล่ะ
ฮะ
ตัวพี่พร้อมแล้วเหรอ
เออพี่ก็ไม่อยากตัดกับสวัสดิ์แล้วนะพี่ก็รู้พี่เลว
ไม่ใช่บอกว่าทำไมตัวเองไม่อยากดีด้วยแล้วตัวพี่พร้อมแล้วเหรอ
ผมไม่อยากคืนดีด้วย
อ๋อแต่พี่ก็ไม่อยากคืนดีด้วย
ไม่ใช่ไม่อยากพี่อยาก แต่พี่ก็อยากจะหวังว่าสักวันหนึ่งมันก็คงจะมีมีความความดีขึ้น
แล้วพี่ดูตัวพี่ให้ดีก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาพูดกับเบน
เท่านั้น อ๋อแน่พี่ต้องดูแน่ตัวพี่ไม่ได้ใจตัวพี่เสียแล้วแต่พี่ได้รักลูกพี่ก็ไม่อยากให้มันเลวลงไปกว่านี้พี่ก็เออ
ถ้าคนเขารักลูกเขาไม่ทำตัวแบบนี้
เออทำอะไรล่ะ
ก็มีอีบ้าอยู่ในบ้านไงไม่ได้พูดอะไรมากกว่านี้อีก นี่ถึงไม่อยากพูดพูดแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
กลัวก็เธอก็ไม่ต้องพูดก็ไม่ต้องเจอหน้าแต่ก็เรารักษาสภาพกันไว้ว่าว่าว่าโอเคฉันไปทำฉันไปปรับตัวให้ดีแล้วฉันจะมากราบตีน พูดแค่นี้ฉันจะทำฉันฉันจะไปปรับตัวให้ดีฉันจะไม่อยากจะฉันจะไม่กัดอะไรฉันจะไม่อะไรฉันอะไรเธอทั้งนั้นแล้วก็ฉันจะไม่ใช้อำนาจฉันจะไม่บ้า แล้วก็แล้วก็ ถึงเวลาก็จะส่งน้องหญิงไปแล้วก็ เธอก็ถูกเสมอเธอก็ดีเสมอเธอมีดีกว่าเพราะเธอมีจิตที่แข็งกว่า เธอมีสมองที่ดีกว่าเธอมีจิตที่แข็งกว่า เข้าใจป่ะ เธอมันเหมือนผู้ชายอ่ะ
แล้วพี่ไม่ใช่ผู้ชายเหรอ พี่ก็เป็นผู้ชายนี่
ก็ที่มันจิตสู้ไม่ได้สมองสู้ไม่ได้
ทำไมพี่ไปกลัวใครล่ะถ้าเราทำอะไรที่ถูกต้องเราไม่ก็ไม่ต้องกลัวใคร
เพราะคนอย่างนี้มันแน่มันแน่ตลอด
แล้วทำไมพี่ไม่ไม่แน่ล่ะพี่ก็ทำได้นี่ในสิ่งที่แน่พี่ก็ทำ
โอ้ที่มีปัญหาได้ที่ไม่มีมีขนาดอย่างเป็นนี่ตายแล้วแบบนี้
พี่มีปัญหาอะไรพี่หาปัญหาเข้ามาที่ตัวเองอะ
ก็โกรธอย่างนี้พี่ก็รู้นะเพราะว่าพี่ก็บอกให้ทราบนะว่าเรื่องที่มันไม่ได้คิดจะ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 เป็นอื่นอะไรนะ ตรงว่าในใจพี่ก็บอกสองสามวันสี่วันที่เขียนจดหมายพูดอธิบายให้ฟังเนี่ย แต่พี่ก็ไม่อยากที่จะมา
ว่าอะไรอ่ะ
เข้าหน้าเป็นตอนนี้
ดำดำ
เพราะก็เพราะพี่มันมีความผิดอยู่
ไม่ใช่
จะไปยังไงก็เราก็คงเข้าหน้ากันตอนนี้คงไม่ควรจะเข้าหน้ากันแล้วก็พี่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่บอกแล้วว่าพี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมามาเยอะกับกับเบนหรอก พี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเยอะกับเบนเพราะว่าเพราะว่า อะไรล่ะไม่มีติดแต่พี่เยอะก็ได้ เพราะพี่มีมันบวนทางหลังหวังไงแต่เหมือนกับอีที่แต่อีมันจะ จะเกตเดี๋ยวจิตใจมันก็เกตเดี๋ยวเข้ากัน บารมีมันก็เข้ากันแต่เพื่อแต่พี่ มีหัวปวดว่าเป็นจะเป็นคนตลกแต่ในด้านจำไว้นะในด้านจิตใจในด้าน character ในด้านความ อะไรต่างๆในที่สู้เป็นไม่ได้ในฐานะที่ถือให้เสียที่ทุกประการ
ไม่จริงไม่จริงเลยไม่จริงเลย
จริง ในจิตใจที่ต้องกลัวเป็น
ไม่จริงเลย
ยังไงพี่ก็ต้องกลัวเป็นที่พูดแค่นี้
โอ๊ยทำอะไรก็ได้
เอาพี่ก็ต้องกลัวเป็น ก็ก็ ก็โอเคแล้วพี่ ลืมหน้าอ้าปากเป็นคนดีเมื่อไหร่เป็นคนดีเมื่อไหร่เอาว่าพี่ไม่อะไรพี่ก็ต้องผิดอยู่ดีพี่ก็ต้องขอโทษเป็นอยู่ดี พี่ดีเมื่อไหร่ที่ขาวสะอาดขึ้นมาเมื่อไหร่ที่เป็นผู้เป็นคนเมื่อไหร่ก็ก็ก็พี่ก็จะมาขอโทษกัน พี่ก็จะมาขอโทษพี่ก็จะมาขออภัย เพราะพี่ก็มันก็มึนทุกวันนี้ก็มึนก็เบลออยู่แล้วก็ ตอนนี้มีอะไรที่จะสนองได้ก็สนองแต่พี่คงแต่ไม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 ่เจอแล้วพี่ก็จะสนองแต่แต่ให้แต่ก็จะ ไว้อะไรจะได้ออกมาได้ถูก แล้วไปอยู่กองไม่อยู่
ก็ไปเจอที่สนามบินแล้วกันนะคะ
ไฟอะไรลูก
พี จี ค่ะ
มีอะไรนะ
เครื่องไทยอะค่ะ
เออ โอเคก็ก็ให้องครักษ์ให้แบบที่นั่งไปส่ง
ค่ะ
บอกให้รู้นะว่ายังไงถึงที่จะเหี้ยในขนาดนี้ระยำในขนาดนี้ก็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  ก็ยังให้เกียรติเดี๋ยวจะให้เกียรติลูก แล้วก็คุณหม่อมนี่ก็สิบห้าปีแล้วทำความดีมา ก็ ที่จะเหี้ยยังไงเวลานี้ที่แสงหลังหวะที่เขาเขาใกล้เป็นไม่ได้ที่ร้อนบอกให้รู้ด้วย แล้วก็ ที่ก็ยังรักยังอะไรแต่ที่ร้อนที่อยู่ในความเหี้ยของตัวเอง แล้วก็ ฝากขอบใจสมรด้วยนะเพราะเพราะว่าเพราะว่า อ่าสมรเขาก็ก็เป็นคดีเป็นเพราะอะไรต่างๆที่อยู่บ้าง
ไม่เกี่ยวเลย ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
เขาก็รับใช้เป็นอย่างดี
ไม่ใช่ไม่ได้รับใช้
เขาก็ดีกับเป็นถูกต้องไหม
เปล่าไม่ใช่
ทำไม
ก็เฉยๆปกติ
เขาก็ดีใช่ไหม
แบบแขกอะค่ะ
เขาก็ดีกับเป็น
แบบแขกทั่วไปค่ะ
ดูได้ไง
แบบการรับแขกอะค่ะ
ถ้าเขาไม่รักเป็นเขาไม่เป็นใครเลยนะ
ไม่จริงเล่นไปที่ไหนก็ได้ค่ะหรือจะต้องบีบไม่ได้ไม่ไปอยู่โรงแรม
ไม่บีบเป็นบินบารมีใช่ไหม
เพราะว่าไม่ไปอยู่บ้านใครที่เขาว่าทุกคนรักเบนใช่ไหมไปอยู่บ้านคุณมุ้ยก็ไม่ได้บ้านคุณตูก็ไม่ได้บ้านคุณสมรก็หาว่าคุณสมรอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่หาที่คุณก็ดีใจว่าเขารักถูกต้องไหม
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่งั้นไม่ไปอยู่โรงแรมไม่จะได้เห็นว่าไม่มีใครมา take care เบน
ไม่เดือดร้อนไม่ใช่ไม่เดือดร้อนก็นี่ไม่ได้ว่าอะไรที่ที่เคยมากวนคุณสมรแล้วมากวนใครเหรอ
พูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะ
อะไร มากวนอะไร
พูดอย่างนี้ก็ไม่ถูก
ไม่ถูกมาครับว่าไง
ทุกที่ เบน ทำไมใครมาคบเบนนี่มันผิดตรงไหน
ก็ไม่ได้ผิดอะไรก็บอกว่าขอบดีก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย ว่าอะไรเหรอ
โอ้ยตายพูดจาไม่มีอะไรเลย
มันเครียดสุดท้ายเนี่ย เรามันอยู่คนเราคนเราพี่อยู่โลกมืด เข้าใจป่ะ ก็จำหน้าพี่เก่าๆไว้ก่อนที่เป็นผีแล้วแต่สมมติมันตอนนี้มันตายมันเป็นผีไปแล้ว มันผิดมันเป็นผีแล้วเข้าใจไหม เป็นผีอย่าสนใจผีอย่างนี้
เขาบอกว่าเขาเป็นผีแล้วเราสนใจ
เขาอะไรนะบางอาจเรียกคนเดียวเขาลงเขาเหรอ
เขา
ฮะ
อาจเรียกเขา
นี่เขาเรียกเขาลงเขาเหรอ อ๋อเราไปขายกับสมอนหมดเลยไง ฮะ
ใคร
พูดกับใครเมื่อกี้เนี่ย
อะไร
เขาหาเราเป็นผีอะไรเนี่ย
เอาก็ไม่ก็พูดกับพี่นี่ไง
ไม่ใช่เมื่อกี้พูดกับ
ก็นี่ไงก็บอกเขาหาว่าว่าเราเป็นผีนี่ไง
พูดกับคนอื่น
อะไร
นั่งกันอยู่เต็มโต๊ะเมื่อกี้ในประจานเรา
โอ้เห็นหมดเลยแต่ว่านั่งกันเต็มโต๊ะ
ก็เมื่อกี้ไปพูดกับใครกับเขาอ่ะ
ก็นี่ไงก็พูดอยู่ที่ไงว่าเขา
เขาหมายถึงใคร
อ้าว
องค์ท่าน ที่เป็นผี
ไม่ได้พูดอย่างเงี้ยพี่จะจับไม่ไปฆ่าไปตัดหัวก็ไปตัดสิ
เขาบอกว่าเธอมัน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 ได้แต่ก็ไม่ลง
อ้าวก็พี่เก่งจริงพี่เอาไม่ไปตัดหัวสิ
ทำไม่ได้เลย
ก็ทำไม่ได้คนอื่นสมัยนี้มีกฎมีมีกฎหมาย พี่เรื่องว่าพี่ยังต้องขึ้นศาลเลย
แต่ไม่พูดกับพี่ดีๆไม่ได้ พูดดีๆไม่ได้ ฮะ
เล่นโดนอย่างนี้มาก่อนนะคะ
เขาเขาว่าเขาว่าเธอมันแข็ง กระด้าง
ใครทำให้แข็งอะ
เธอมันแข็งกระด้างเธอถือว่ามีเธอมีทุกอย่างแล้ว
ไม่ใครทำใครทำใครทำให้แข็งอะ
คุมลงคุมอะไรได้หมด
ใครทำให้แข็งอะ พี่คอยดู
คอยดูกันเองนะไม่ต้องจับก็ได้แล้วก็ ถึงไม่มีผู้หญิงเราก็ต้องเอาไอ้ที่ออกมาดีเพราะมันบั่นทอนเราจิตใจแล้วอะไร
เดี๋ยวค่ะ
พรุ่งนี้กลับมาแล้วก็ จะส่งรถไปให้แล้วก็แล้วก็
เดี๋ยวค่ะ
ถึงเวลาเราก็จะเอาให้ให้รถตำรวจเอาทุกอย่างไปเลย
เดี๋ยวค่ะ
แล้วก็ถ่ายแล้วก็ ก็ผมก็ ผมไม่โกรธกับพี่หมอนนะอย่าให้ใครมายึดหรือมาอะไรนะ
เดี๋ยวค่ะ
เข้าใจป่ะ
เข้าใจเลยค่ะ
เราคงจะมีเรื่องพูดกันบ้างเวลาเวลาเวลาเขาไปกันแล้ว
กลัวเลยค่ะ
ไม่ทราบเวลามีอารมณ์อะไรขึ้นมาเพราะว่าก็บ่ายนี้ก็ก็ พูดกันดีๆแต่พอ
ก็ไม่จริงอยู่ดีสมองเกิดมาเครียดอะไรเลยค่ะ
ก็เครียดนะครับแล้วก็ผู้หญิงบอกว่าไม่ไม่ บอกบอกไม่
เรื่องสมัยเห็นพูดกันดีดี
ไม่ก็ถามเรื่องไฟล์กลับแต่ผู้หญิงก็เขาก็บอกไม่ได้ต้องถามลูกก่อนเลย
นะคะ
เราก็เสียใจไหมเอาท่านหญิงมาอะไรมาเนี่ยจะกลับไม่ว่าไม่ว่าจะให้ท่านหญิงอยู่เมืองไทยไม่ว่าจะอะไร
ก็สมองเคยรักษาให้เขาไม่ใช่ค่ะ
อะไรนะ
สมองรักษาให้เวลาเขาเหมือนกันเลยค่ะ
ก็โอเคก็ปล่อยไปแล้วก็ เอางี้ดีกว่าแล้วเราจะพยายามทำตัวให้ดีถ้าเกิดวาสนามันได้อยู่ด้วยกันก็ได้อยู่ด้วยกันถ้าเกิดมันจะต้องพลาดจากกันแล้วก็ ก็ก็โอเค สักเก้าเดือนมันผ่านมาเป็นยังไงก็ไม่ออกไหม
นะคะ
ถ้าถือว่ากรรมแล้วก็ตอนนี้ก็เราก็คงจะไม่พร้อมที่จะพูดถึงจะเจ หรือที่อะไรผู้หญิงก็แต่พูดถึงว่างานการอะไรก็ทำกันไปตามหน้าที่อะไรของเขา เขาจะมาเมืองไทยกี่หนกี่หนอะไรก็ เขาอยากจะทำอะไรก็ทำเขาเขาใช้ในของเขา เราก็ไม่ได้ตัดอะไรเพราะว่าเราถือว่าเขาเคยดีมา เคยรับใช้เรามาเราเราก็ต้อง ดูแลเป็นผู้หญิงดูแลลูกแต่ไม่อยากให้เห็นเขา ไม่เห็นให้เขาเห็นเราเป็นผู้ร้ายอย่างนี้นะ
เพคะ
คนใช้ที่บ้านเนี่ยบอกไม่รู้ไม่อยากพูดอะไรพี่หมอก็ไม่เชื่อผมนะแม่ เขาช่างเลย
ก็เชื่อไปค่ะเชื่อไปค่ะ
ทำไมเมื่อกี้พูดกันเขาก็โมโหกันในเมื่อกี้นะ
เสียงหน่อยเลยนะ เรื่องตกใจพูดกันดีๆนะ
เขาขอพูดกับผู้หญิงอ่ะ
เพคะเดี๋ยวนะเพคะ ฮัลโหล
ฮัลโหลก็มีอะไรก็ติดต่อมีธุระอะไรที่ต้องติดต่อ เกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับอะไรต่างๆก็ ใช้แค่เท่ากองงานกองเงินแล้วก็ผมก็ไม่ไม่ได้ห้ามไม่ให้ โทรไม่ห้ามไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามอะไรทั้งสิ้นนะเพียงแต่เป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างเราสองคนว่า เราสองคนมันมัน
ไม่ได้ห้ามใครฮะ
คุณไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่ได้ห้ามอะไรใคร ไม่ติดต่อใครฮะ
เปล่าถ้าบอกคุณติดขัดเรื่องลูกหรือมีปัญหาอะไรแล้วผมดำเนินการเพื่อเหลืออะไรผมก็พร้อม เราไม่ใช่ศัตรูกันเข้าใจป่ะ
ค่ะ
เราไม่ใช่ศัตรูกันเราจะไม่ชอบกันนักแต่เราก็ไม่ใช่ศัตรูกัน
ค่ะ
เพราะผมก็ไม่ใช่คนดีแต่เรื่องเรื่องและเรื่องอ่า อื่นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงผมก็ไม่อยากจะทำลายมิตรภาพหรืออนาคตอะไรก็ก็ถ้าผมบอกว่าไม่ได้ห้ามว่าถ้าเกิดต้องการอะไรทางกองงานหรือต้องการอะไรทางทาง อะไรอยู่ข้างนอกสนับสนุนของอะไรก็จะเหมือนเดิมขาดเหลืออะไรจะ อะไรแล้วก็เงินทองที่จะเดินทางอะไรก็ไม่ควรจะจ่ายของตนเอง ควรจะใช้ เหมือนเดิมทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมเพียงแต่เราไม่เข้ากันเป็นส่วนตัวเท่านั้น
ไม่ไม่มาไม่มาครั้งนี้ไม่ได้มีแผนอะไรนะลูกก็อยากมาเที่ยวเมืองไทยให้เข้ามาเท่านั้น
พี่ก็ไม่ได้ออกมีแผนอะไรเลย
ฉันไม่ได้มีแผนทำอะไรฉันไม่ได้มีแผนที่มาทำอะไร ในเมืองไทย
ไม่ได้บอกเลยเบนก็มีสิทธิ์มาเมืองไทยได้ทุกอย่างเบนก็เป็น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  คนไทยแล้วก็เบนก็เป็นอดีตอดีตหม่อมของสมเด็จพระบรมแล้วก็เป็นแม่ของท่านชายแล้วก็เคยรับใช้มาสิบห้าปีเออมีเบนก็ท่วมท้นอยู่แล้วในใจพี่ แล้วมีในใจนะ
แล้วคุณสมรเขาทำไมล่ะ
ไม่มีอะไรทำไม เบนจะพยายามให้สมรดีกันหมดที่ไม่มีอะไรกับสมรนะ ทำไม
เขามีปัญหาอะไรล่ะ
ไม่มีไม่ได้ทำให้พี่มีปัญหากับสมรเนี่ย
เปล่าก็ถามก็เห็นมีคนถามนะเออไม่ได้ เขารักมากเขาอะไรมากเขาอะไรมีปัญหาอะไรล่ะ
ไม่มี
มันมีลูกน้องอะไรคะ
ไม่ทราบพี่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่มี
ไม่มีลูกน้องที่ไหนคะ
เราเหมือนกับคนไม่เคยรู้จัก
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็ก็
ถ้าไม่รู้จักนะอย่ามาใส่ความคน
ไม่ต้องมาพูดถึง ผู้หญิงคนนี้ มีทุกสิ่ง
มันแข็งก็จริงแต่อีทร้ายกว่าเบนนะ
อีทก็ไร้กว่าแม่บางคนคนละเกรด
เพราะนั้นที่ไปเถียงเถียงที่นู่นอย่ามาเถียงกับเบน
ได้ที่บูชาเป็น
ไม่ต้องมาบูชาเพราะเราคนละคนกันอยู่แล้ว
เป็นแน่ พี่ไม่พูดถึงอีทจะมาพูดถึงอีทแบบพี่คนละเกรดอยู่แล้วพี่พูดไม่ได้พี่ไม่ทำ
โอเคแล้วต่อไปนี้ห้ามพูดชื่ออีทกับเบนนะ ห้ามเล่าเรื่องอีทให้ฟังด้วย
พี่ไม่เล่าแล้วพี่ไม่โทร
ดีไม่ชอบ
ต้องเป็น
แล้วก็ไม่อยากจะฟังเรื่องอีท
ถ้าคนอย่างเบนก็คนอย่างเบนก็พี่ก็รู้ว่าคนอย่างเบน ก็แน่พอเบนไม่ใช่ผู้หญิงที่รักที่แคร์สามีที่เดือดร้อนที่ที่ ห่วงที่ที่ห่วงอะไรเบนเบนเบนแทนที่ได้แล้วคนอย่างเบนใจมันเจ็บได้
อ๋อมันไม่รักไม่แคร์สามีเหรอสามีทำอะไรไม่ต้องมารักแคร์
ก็พูดแค่นี้เราพูดกันดีๆดีกว่า
พี่ไม่มีเหตุผลนะพูดอย่างเงี้ย
ก็ไม่ต้องพูดกันแล้วก็เราก็พูดว่าพี่ยังมีความรู้สึกที่ดีไว้ที่ดีๆแล้วเอาไว้ที่ดีๆแล้วหรือไว้ที่ดีๆแล้วที่จะมา กราบขอโทษ ไว้ที่ดีๆแล้วที่จะมากราบขอโทษผมใหญ่แล้วพี่ก็พี่ก็ ไม่มีอันตรายอะไรกับเบน ก็ดู แล้วพี่ทำเลวอะไรมาพี่ก็ยอมรับ แล้วก็เลวแล้วก็เรื่อยๆแล้วก็ แล้วก็ไปพี่ก็จะไม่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 สอดแทรกในเรื่องอะไร เราจะไม่จะขอร้องอย่าอยากให้ไม่ได้เพื่อ แล้วก็ตำหนักเมืองของคนเธอที่จะไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้ แล้วของอะไรที่ทำค้างไว้อะไรต่างๆก็พวกลูกพวก อะไรต่างๆก็พี่ก็ยังหวังว่าเบนจะมาช่วยจัดการในเมื่ออะไรมันดีขึ้นแล้ว เราอยากหวังว่าเราจะมีชีวิตที่ดีที่อะไรได้ เมื่อเมื่อกรรมหมดกรรมแล้ว พี่ยังไม่อยากจะทำอะไรอะไรที่ขอโทษที่พูดจาไม่ดี ก็น้องหญิงก็ ตอนแรกมันก็ดีทุกอย่างมันก็จะดีอยู่แล้วเรื่อง ตอนมันที่สิบสี่ตุลา ก็ มันก็พับรับอะไรเข้าไป ตอนนี้มันดวงไม่ดี ฟังนะหลอนนะอะไรนะฟังอะไรนะ แต่เป็นก็ร้ายเหมือนกัน ฉันพูดกับใครอยู่ตลอดเนี่ย
ไม่อะไรไม่ได้พูดอะไรกับใครเลยค่ะ
อะไร
อะไรก็อินก็อยู่ข้างๆก็เล่นกับพี่วิไลค่ะ
โอเคงั้นเราไม่ต้องพูดกันแล้วงั้นงั้นที่ที่แค่นี้ก็ก็ขอให้มีชีวิตที่ดีแล้วก็ขอให้ เรา มีความ คิดที่ดีต่อกันในที่สุดที่จะยังความหวังว่าสักวันหนึ่งไอ้ ของพวกนี้หมด คน
เออ
ก็ไม่เป็นไรนะพอพี่จัดการเราเลิกไปเรียนที่จะตั้งตัวเราได้แล้วอะไรที่จะค่อย ย้ายออกจากที่ตรงนั้นไม่ได้บอกแล้วครับ อยากได้นักก็เอาไปเลย ไม่ต้องเอา
ไม่ได้อยากได้อะไรหรอกนะคะพี่ก็รู้ว่านิสัยมันเป็นยังไง นะแต่แม่ก็ไม่เข้าใจว่าพี่จะมางกหรือมาเหนียวอะไรกับมันนักหนาในเมื่อมันก็มีลูกทั้งนั้น แล้วทุกวันนี้มันก็ไม่เคยได้อะไรจากพี่รักษาอะไรมันก็ไม่มี แล้วเดินข้างถนนต๊อกต๊อกต๊อกของเป็นไปวันๆนั่นนะ
ไม่ใช่เป็นยึดบ้านของพี่
มันยึดเหรอ มันยึดเหรอ บ้านของพี่อ่ะ
เว้น
มันยึดเหรอบ้านของพี่อ่ะมันยึดบ้านพี่เหรอ
บ้านเว้นใช่ไหม
มันยึดบ้านพี่เหรอ
ไม่ใช่
เอาเอาอะไรฐานอะไรมาพูดยึดในเมื่อมันไม่ได้อยู่อาศัยเลยสักนิด
เป็นเป็นเอาชื่อไปสีเป็นชื่อไป
เออแล้วไอ้การที่มีชื่อมีทะเบียนไม่กอดอย่างเงี้ยมันมันมันดีแล้วเหรอ เหมือนว่าวางมีทะเบียนแต่ไม่มีตัวดีใช่ไหมคะ
ก็ไม่เป็นไรที่ที่เป็นลูกที่เป็นลูกในหลวงที่อะไรที่ที่ย้ายออกให้ เสร็จเรียบร้อยแล้วที่ย้ายออกให้
ทำไมต้องรอเสร็จเรียบร้อยล่ะจริงๆก็ออกตอนนี้เลยสิ
เอาย้ายออกเลย
อ้าว
ย้ายย้ายไปไหน
อ้าวแล้วพี่พี่บอกพี่จะออกไปไหนอ่ะ
ย้ายย้ายไปไหน
แล้วพี่จะออกไปไหน
ก็ต้องไปหาบ้านใหม่ ก็ต้องไปหาบ้านใหม่
พี่จะออกไปไหนอ่ะพี่ตอนแรกพี่บอกพี่จะออกไปอ่ะหลังเมื่อวานพี่จะออกไปอ่ะ
ก็เป็นอยากได้บ้านก็ให้เวลาพี่ก็ต้องให้เวลาหาบ้านใหม่ถูกต้องไหม
ฉันบอกว่าอยากได้
ถ้าเป็นหน้าหนาหน้าหนาจะเอามันจะดี
แล้วหน้าหนาตรงไหน แล้วเป็นหน้าหนาน่ะเป็นหน้าหนาตรงไหน
ใส่ที่ที่ไม่คนโง่ที่โง่แบบที่โอนโอน
เลย
เอาไปให้บน
ก็ไม่เห็นเป็นไรโง่กับเบนเดียวโง่กับอีทอ่ะ
ที่ไม่ได้อะไร
เรื่องอยู่ทุกวันนี้เอ่ออยู่กับอีทไม่คิดว่าฉลาดแล้วเหรอ
ไม่เกี่ยว
ฉลาดไหมอยู่กับอีททุกวันเนี้ยเจริญไหม
มันก็มันก็ฉลาดมันมันก็ ถึงได้ใช้จ่ายที่ได้ที่ปัจจุบัน แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อยากได้อะไรที่ก็ต้องให้
เบนไม่เคยบอกอยากได้นะ
ก็จะใช้เอาว่า
แต่พี่มามาเมเองว่าเบนมาพูดของพี่แล้วนี่ก็อยากได้
ไม่เป็นไร
ตอนจะโอนไม่ก็บอกแล้วมันไม่เอา
ที่โง่ที่ที่จะจำไม่จำตายที่โง่
อ๋อจะจำจนวันตายจำเรื่องอีทดีกว่าอย่ามาจำเรื่องเบนแหละ
ที่มันแค่แต่แค่
เออนั่นแหละ
แต่ที่
ของเล็กน้อยไม่ฟังไม่พูดว่าของเล็กน้อยที่แทรกซึมเข้าไปในตัวเองจะเห็นเป็นเล็กน้อยแต่ซึมเข้าทุกวันทุกวันมันเป็นเรื่องใหญ่ยิ่งกว่าเรื่องใหญ่ที่เราเห็น
โอเคเข้าใจก็ จะรับน้องจะรับฟังไปแล้วก็ ที่จะเสียเปรียบเป็นมาเป็นขนาดนี้แล้วก็ก็มีลูกตั้งห้าหกคนแล้วเลยที่ ที่เสียเปรียบที่ยอมที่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  หลงตัวเสีย โอเคก็ไม่เสีย ไม่มีอะไรจะพูดแล้วที่ก็แพ้เป็นที่ประตูเราไม่รู้ถ้าไม่เคยเตือน โอนบ้านโอนบ้านเรา
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเบนจะไปเข้าเฝ้าเอง อ้าวก็พี่บอกพี่บอกว่าเบนใช่ไหม พี่บอกว่าเบนเดี๋ยวเบนจะไปเข้าเฝ้าเอง
กล้าเลย
ฮะ
กล้า
ดีไหมคะพี่ว่าดีนะคะไม่ปรึกษาไม่ปรึกษาว่าดีไหมคะ
เฝ้าจะเฝ้าไป จะเฝ้าทำไมล่ะ
เราไม่ปรึกษาไงว่าดีไหม
อย่าไปยุ่งกับพ่อ
อ๋ออย่าไปยุ่งกับพ่อพี่เหรอ แล้วพ่อพี่ว่าเมนใช่ไหม
อย่าไปยุ่งกับตระกูลสิ
พ่อพี่ว่าเมนหรือเปล่า พ่อพี่ว่าเมนหรือเปล่า
อย่าไปยุ่งกับตระกูล
แล้วมันถามว่าพ่อพี่ว่าเมนเปล่า
เขาเคยพูด
พ่อพี่ว่าเมนเหรอ
ไม่ได้ไหวงั้นเราโอนอะไรก็โอนไปหมดของน้อง
แล้วถ้าเกิดพ่อพี่ว่าเมนก็จะไปเฝ้า
กล้าเธอนี่มันกล้ามันกล้ามัน ทุกทุกรูปแบบ
ถ้าเราเห็นว่าเป็นทุกรูปแบบนะ